เคยไหมที่ปีเพิ่งเริ่มก็รู้สึกว่าตัวเองดวงไม่ปัง เอาซะเลย ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีอุปสรรคกวนใจตลอดเรียกว่า รวมสารพัดเหตุ ปบปบมารุมเร้า หากคุณเริ่มเจอเหตุการณ์แปลกๆ หรือหลุดหลุดพลาดพลาดซ้ำไปซ้ำมาทั้งที่ปีก็ยังไม่ทันพ้นเดือนแรก ระวังเถิดนี่อาจเป็นสัญญาณเตือนว่า คุณกำลังจะซวยทั้งปี แต่อย่าตื่นตระหนกเกินไปเพราะส่วนใหญ่ยังพอแก้ได้ มาเช็คกันเถอะว่าสิบสัญญาณนี้โผล่มาในชีวิตคุณบ้างหรือยัง หนึ่ง ตื่นสายประจำจนทำงานเรียนสายทุกวัน ภาพเหตุการณ์หา ฮ่าฮ่า โชคดีกว่าปีที่ผ่านมาแค่ไหนไม่รู้แต่ปีนี้คุณตื่นสายแทบทุกวัน ตั้งนาฬิกาปลุกห้าครั้งก็ยังรีตาออกจากเตียงไม่ไหว ตกลงว่าต้องติดเครื่องยิงเลเซอร์บนเตียงให้ลุกไหมเนี่ย พอไปถึงออฟฟิศก็โดนเพื่อนแซวว่า มาเช้าจัง เที่ยงนะจ๊ะ แถมหัวหน้าเริ่มมองค้อน ทำไมถือเป็นสัญญาณซวย เมื่อเวลาผิดปกติแต่ต้นวันชีวิตอาจไปเจอปัญหาต่อเนื่อง เช่น รถติดกว่าปกติเข้าออฟฟิศเลท ทำให้งานค้างโดนลูกค้าต่อว่า และอื่นๆ สะสมเป็นความเครียดในระยะยาว แก้เกมยังไง พกวินัยตั้งปลุกเร็วขึ้น สิบห้าถึงสามสิบ นาที และเข้านอนให้เร็วขึ้นอย่ามัวสไลด์มือถือจนตี สอง วางนาฬิกาปลุกไกลๆต้องลุกจากเตียงไปปิดจะได้ตื่นชัวร์ สอง หยิบจับอะไรก็พัง ชนนั่นชนนี่ราวกับมีวิญญาณซุ่มซ่ามอ สิง ภาพเหตุการณ์หา ฮ่าฮ่า แก้วน้ำก็ตกแตกมือถือก็ตกพื้นน้ำหวานก็หกเลอะเสื้อขาว บางวันปิดลิ้นชักไม่สนิทลุกขึ้นทีชนเข่าจนแสบสรุปแค่เช้าก็ปวดไปทั้งตัว เพื่อนร่วมงานล้อว่าเธอควรซื้อประกันความซุ่มซ่ามนะเดี๋ยวบริษัทประกันน่าจะปวดหัวเอง ทำไมถือเป็นสัญญาณซวย ยิ่งซุ่มซ่ามก็ยิ่งเสียทรัพย์ต้องซ่อมของหรือซื้อใหม่ จ่ายเงินโดยไม่จำเป็น อาจนำไปสู่อุบัติเหตุใหญ่ๆได้ถ้ายังไม่ระวังตัว แก้เกมยังไง มีสติขณะทำกิจกรรมเช่นถ้าเดินก็อย่าดูมือถือไปด้วย จัดบ้านจัดโต๊ะทำงานให้โล่งโปร่งหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง ถ้าอุปกรณ์เสียหายรัวๆลองเช็คว่าเป็นเพราะการใช้งานไม่ถูกวิธีหรือเปล่า มาฟังต่อที่ห้องเราได้นะ